มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มาแล้วจ้า sushi สายปลาดิบนะคะสำหรับคนชอบกิน sushi ปลาดิบจ้า ปลาทูน่าดิฉันก็เป็นคนหนึ่งนะจ้าที่บ่กินปลาดิบแต่มักกินแฮง sushi อ้าวกิน sushi แต่บ่กินปลาดิบมันเป็นไปได้จั่งใดทูน่าดิบผู้ข้าก็บ่กินจ้า แต่ว่าอีฉันนี่จ้ามักกินแบบสไตล์ที่แบบว่ามากิหรือว่า sushi แบบ whole ก็คือว่าเป็นแคลิฟอร์เนียเนาะจ้า จั่งว่าเอาเข้าไปทอดหรือว่ายัดใส่กุ้งเทมปุระหรือว่าไก่ที่เป็นไก่ทอดก็จะเป็นของเน้นของที่เป็นสุกสุกนะจ้า แต่ว่าปลาดิบบ่กินแต่มักกิน sushi อันนี้ก็จะเป็น sushi แถวเยอรมันเนาะจ้าก็ไปซิมเบิ่งใกล้ๆบ้านจ้า เพื่อนบ้านข้างเคียงแต่ก็แซ่บถูกใจแรงมักหลายเลิศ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 สิบเต็มสิบจ้าสิบบวกบวกด้วย ชิ้นใหญ่ชิ้นโตเต็มปากเต็มคำแซ่บนัวจ้า เบิ่งแต่ละคำโลดจ้าพู้นน่ะ อ้าปากจนว่าตาสวดจ้า ถ้าแม่นร้านอื่นก็จะน้อยน้อยอันนี้ถ้าร้านอื่นปั้นก็จะปั้นได้สามคำ อันนี้เต็มเต็มคำหนึ่งเต็มเต็มจุกจุกพู้นล่ะจ้ากินจนหุบปากบ่ได้เวลาเคี้ยวจ้า แต่ว่าก็แซ่บแซ่บแซ่บผู้ใดอยากลองก็ไปลองเด้อจ้า พิกัดอาเกนจ้า ร้าน sushi เดอะมงจ้า อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลนะจ้า